วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องวิชาตำปัง
เอาเผ็ดไหม
ดูเจ๊แอมค่ะคนสวย เต้นด้วยสิเวลาตามอ่ะต้องเต้นด้วย ตามคู่
ใกล้ไปวิ่งใกล้ยื่น
เออ
ยื่นของให้เขา
เออใช่เร็ว
นี่อะไรแบบนี้แบบนี้
สายด้วยสายด้วย
ทำได้
คนสวยเนาะคนสวย เฮ้ยจอยค่ะมองเขาดูแฟนเขาอยู่นู่น
โอ้แห้งหลาย
มองตรงนี้ไม่ใช่มองอะไรเลย มองลงเทรนนี่มาเลย
ตำอะไรทำไมรุนแรงจังเลยโอ้โห ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แซ่บซีด ถ่ายหนูต้องดูหนูอ้วนเลยนะ
บอกตรงเต้นกับมาบอก
โอ้รอดูค่ะฝีมือเจแอม เจแอมเขาแตก แม่ค้าตำส้ม
เยอะเลยค่ะ
เยอะๆเลยค่ะ ใส่เยอะอร่อยเยอะ
อันนี้คือเยอะของหนูนะ
<laughs> ผงนัว ผงนัว
พอเค็มเค็ม
อะไร
มีเสียงกล้องจากทางโน้น
โอเคมันจออะไรเราอ่ะสมุน เฮ้ยสุกเกษตร
เอ้ย
เฮ้ยคือครับอ่ะ นี่ฮะแต่ได้เยอะทริปอ่ะ ดูอะไรเนี่ย นี่
อันนี้ตำอะไรอีกนี่
หมักหมู
อ๋อที่มาตำเครื่องน้ำจิ้มสองชิ้นอ่ะ แหม ตำใหญ่ถ้วยอย่างใหญ่สองชิ้น
ผักชี
อันนี้สูตรสารคามใช่ไหมคะ
อิสระก้อย
ไม่ชิมก่อนเหรอคะ โอ้ วิบวับเลยนะ โฆษณาต้องมานะรีวิว <laughs> นี่นะคะ ปลาร้า
มาผมแค่บ้าน
ไม้
ไอ้มาเพื่อนเนาะ
เออ
ปรับคุยได้ตามมุนันดา ไปประมาณสัก4 โมงเย็น
โอ้โห ดูหน้าตาแบบจริงจังมากเลยค่ะ
กินไม่ได้
เสียแอม หน้าตาแบบจริงจังมาก โอ้
ไม่บอกเลย
ต้องแข่งกัน
เย้ เอายังไง
เดี๋ยวขอเส้นหนึ่ง
หาคนชิมไหมคะ เป็นยังไงอ่ะ
ใส่ไม่ได้จึ้ง
อร่อยอยู่
กินเลย
โห ชูรสถึงจ้า
มาติงเว้ยไป
อร่อยแล้ว
ติงเว้ยประจำทำไมด้วย
มันเค็ม
เค็มเหรอทำไมพี่ชิมไม่เค็มอ่ะหรือข้างล่างมันเป็นน้ำ
ใส่มะนาว
อันนี้คือจึงโมแบบต้มดะบาดลูกบาดมัด
ก็ไม่เค็มเท่าไหร่
โอ้ยคนบาดชุบหนูมาชำ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่แอม
โอ้เออสู้กับจ้อ
เฮ้ย ยั่วๆจ้ะ วิบวับจ้ะ อายา โดยยางเลย
อย่างนะนี่อย่าง
โน่นโน่นเออนี่นี่
เอามาเอามาเลย
โอ้โห โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
โทรหา
ได้ เดี๋ยวอ๋อหอบติดด้วยนี่
ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมนะ
อร่อย ส้มตำ
ผมจะดึงเหรียญหมื่น ผมจะดึงเหรียญหมื่นใคร
น่ากินเหรอ
ผมดึงเหรียญหมื่น
เอาทางนั้นทำไมเงียบจังเลยคะพี่ ทำไมตั้งใจจังเลยคะ เอาไปเสิร์ฟทางนู้นไหมจ๊ะ ทางนู้นหมดยัง ไปเติมให้ทางนู้นหน่อยไหม
ผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณอยากได้ลูกค้า
แซ่บนัวจ้า
ว่าคุณไปเจาะลูกค้าสายเกมมา
อุ้ยสวย
ต้องสายเกมแต่คุณได้ลูกค้าทาง
เอาใหม่นะอย่าเพิ่งนะพี่ยังไม่ได้นะ สวยพี่เอาภาพสวยอยู่หนึ่งสอง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เนี่ยเขาจะเอารถมาให้ผม
ไปเสิร์ฟ ฝั่งนู้น
ที่ต่อเลย
เอาพี่ท็อปชิมให้หน่อย
ยี่หก
อะไรนะโอ้โอ้
มีติ๊บด้วยดิ
เสียบ
เขามาเสิร์ฟไม่มีติ๊บให้เลยเหรอ
เอาเงินมา
เออ ทำไมกินให้หมดนะนี่
ตักมา ตักมาใจนี่
ตั้งให้ไป
กระสันตักใส่นี่ก็ได้เว้ย
เอาชิมก่อน
ตักใส่นี่ไหม
เป็นยังไง
ขอตัวทำไม
บาท
เอ้า เอ้า
ตัก
เอ้า
โอ้โห
คือมากเลย
มันตดอะไรใส่เขาดิฮะ
พี่ก่อนไป
ปวดขี้ไง ต้องไปขี้ก่อน
ตักบอกให้ตัก
เออบอกให้ตัก
รสอูมามิเอาลูกพี่ตักให้หน่อย เออตักให้ตัว
เป็นยังไงอร่อยไหม
ชูรสเพียบเลย
ตักไปไหน
ใส่หน่อยๆนึง
ใส่นิดเดียวเอง
นิดเดียวอะไร
แกล้งเรา
ใส่สองช้อน
มองตาแบบเอ้ยมึงเห็นด้วยกูนะอะไรเงี้ย ตอบเหมือนกันนะเว้ย
อร่อยไหม
เลยอยู่ คนชอบรสชาติแบบนี้ลาว
ลาวเออมันออกลาวใช่
แบบน้ำตาลน้อยอ่ะ
มาแล้ว
นั่น
น้อยเรากินมูลนี่
เป็นยังไงคะฝีมือตัวเอง อร่อยมากเลยค่ะ ต้องบอกว่าอร่อยมากเลย